สวัสดีค่ะ พระมาแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า พระเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะคะเอามาให้ดูนะคะช่างกำลังใส่ด้ามอยู่นะคะจะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พระกำลังใส่ด้ามอยู่นะคะ คุณนพพรคงสวรรค์สวัสดีนะคะเอาไม้ดูนะคะสวยเหมือนเดิมค่ะ ได้มาไม่กี่เล่มนะคะรอบนี้นะคะ พระรอบนี้ได้มาไม่กี่เล่มนะคะลูกค้าสวัสดีนะคะ เอาไม้ดูนะคะ ที่กำลังเข้าด้ามอยู่ กำลังเข้าอยู่นะคะ จะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ ไม่รับด้าม700นะคะลูกค้าใส่ด้าม800 บาทนะคะ ลูกค้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้ เอาพระมาให้ลูกค้าดูกันนะจ๊ะ ว่าพระเข้ามาแล้วนะคะแต่ว่าเข้ามาไม่กี่เล่มนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสราวุธสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสานิตสวัสดีนะคะ วันนี้เอาพระมาให้ลูกค้าดูนะคะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะคะลูกค้า น้องเบ้าเส้นบางอย่างเนาะ เอาไปเบียร์ชมสักหนึ่งเล่มดิ เอามาเลยก่อน ยังไม่ได้ขัดทีนะคะลูกค้า ขัดพรุ่งนี้ใส่ด้ามไว้ก่อนนะคะวันนี้ไม่ทันนะคะลูกค้า หลายอย่างเหลือเกินนะคะแม่ค้าทำไม่ทัน พระเพิ่งเข้าลูกค้าบางคนก็รีบนะคะเขาจ่ายเงินแล้วเขาก็อยากได้ของเขาเลยนะคะ สวยนะคะ หลังจากที่ช่างบุญว่าเหล็กแพงมากนะคะ เหล็กแพงมากแล้วก็ถ่านต้องใช้ถ่าน ไม้เคี่ยมนะคะเหล็กราคาขึ้นมากเลยค่ะลูกค้า ก็เลยขาดตลาดนะคะเหล็กขาดตลาดนะคะ นานเลยค่ะรอนานเลยค่ะกว่าจะได้นะคะ รอบนี้ได้มา นิดเดียว นี่ความยาวด้าม90 เซนนะคะลูกค้านี่ด้ามไม้หน้าบุตรนะคะยังไม่ได้ขัดทีนะคะ ยังดิบๆอยู่ แต่ว่าช่างเขาก็ลงไอ้นั่นแล้ว ลงไอ้หัวหมูแล้ว ลงหัวหมูแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวแม่ค้าขอปักหมุดแป๊บนึงนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะลูกค้าสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้แม่ค้าหน่อยนะคะ เดี๋ยวปักหมุดนิดนึงนะคะ โอเค F ใส่ด้ามอุ้ยขอบคุณค่ะพี่เพิ่งมีคน F โอ้ยพี่ CF เลยนะคะพี่ CF เลยนะคะพี่อุ้ย CF ใส่ด้ามส่งให้พรุ่งนี้นะคะพี่วันนี้ได้มันไม่กี่เล่มเองค่ะ ใส่ด้ามยังไม่ได้ขัดเลยนะพี่ CF แล้วก็ขอส่งชื่อที่อยู่ได้เลยนะคะพี่ นี่เลยค่ะ อุ้ยพี่ไอ้งวดนี้สวยมากๆสวยมากๆเลยค่ะ กำลังตามใช้เลยค่ะพี่ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ความยาวด้ามนะคะลูกค้าเอายาวเอาเล็กเอาสั้นนะคะแจ้งได้หมดเลยนะคะคุณพี่ นี่ไม่ได้ใส่ด้าม บางคนรับไปแบบไม่ใส่ด้ามนะคะพร้าของเราตกตาเพชรนะคะ เราขายมาหลายปีแล้วนะคะลูกค้า คุณจันวิทย์ CF เลยค่ะพี่เอาแบบไหนใส่ด้ามนะคะพี่อุ้ยดีใจมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่ สวัสดีค่ะ ฮอร์โมนยาก็มีนะคะ ท่านใดนะคะปลูกทุเรียนปลูกผักปลูกบอนสีนะคะลูกค้า เรามีทุกอย่างนะคะลูกค้าจะเอาอะไรนะคะแจ้งได้เลยนะคะเป็นโรคอะไรปรึกษาได้หมดเลยค่ะ มีทุกอย่างค่ะ ของเทพของโซตัสยาใบติดช่วงนี้ใบติดเยอะค่ะ ลามไปออกไอ้นั่นแล้ว ออกยาแล้วนะคะ แม่ค้าขายทุกอย่างนะคะ ปุ๋ยเกล็ด ยารา มีครบค่ะปุ๋ยก็มีนะคะใครต้องการให้เราไปส่งนะคะปุ๋ยใส่ปาล์มนะคะมีนะคะ นี่เลยค่ะ ช่วงนี้โควิดลูกค้าไม่ต้องออกจากบ้านนะคะน่ากลัวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าหน่อยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ 7 นิ้วของยังไม่มาเลยค่ะคุณพี่ ได้มาแต่9 นิ้วอย่างเดียวนะคะ วันนี้ใส่ด้ามให้ลูกค้าไม่ทันนะอ้อยส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะคะแต่ว่านี่ใส่ด้ามดิบไว้ก่อนนะคะยังไม่ได้แต่งด้ามเลยนะคะ แม่ค้ายังไม่ได้แต่งด้ามเลยนะคะ ค่อยจัดพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ส่งให้ลูกค้าลูกค้าบางคนก็โอนเงินนะคะเขาก็อยากจะได้อย่างเร็วนะคะแม่ค้าจะรีบให้อย่างเร็วเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ฮะ ฮะ เอ๊ะ
<laughs>
ทำไมแม่ทำเนี่ยปิ้นปิ้นอ่ะ
ปิ้นปิ้นมากเลยค่ะ
ทำไม แม่จะผ่านะ แม่จะทำผ่าออกทำมันแม่เลยอย่าปิ้นปิ้นเผื่อนะยุ่ง
จ้ะ โอเคโอเค
มา
สวัสดีค่ะลูกค้าสอบถามเรื่อง พระนะคะพี่เป็นพระเกาะนะคะขนาด9 นิ้วนะคะพี่ CF ได้เลยนะคะท่านใดจะรับนะคะตอกตาเพชรนะคะของเรานะคะขนาด9 นิ้วนะคะขนาด9 นิ้วเป็นพระขนาดกลางนะคะคุณพี่เป็นพระขนาดกลางนะคะ สวย หาที่ติไม่ได้ สวยมากเลยค่ะ ปุ๋ยยาเราส่งนะคะลูกค้าปุ๋ยยาเราส่งหมดนะคะ ลูกค้าจะรับเท่าไหร่นะคะถ้าเป็นยานี่ส่งให้ค่ะ คุณวัชรินทร์สวัสดีค่ะ คุณณัฐพลบุญยังสวัสดีค่ะ คุณบุญครองนะคะสวัสดีนะคะ คุณประสอนประเสริฐ สวัสดีค่ะ ลูกค้ารอบนี้ได้มาไม่เท่าไหร่นะคะ CF เลยนะคะลูกค้าแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่แม่ค้าได้เลยนะคะได้มาไม่เท่าไหร่นะคะแม่ค้าจะรีบใส่ด้ามแล้วก็จัดส่งให้อย่างรวดเร็วค่ะ ลูกค้าบางคนนะคะอยากเข้าสวนแล้วนะคะช่วงนี้นะคะโควิดนะคะ ลูกค้าบางคนอยากเข้าสวนแล้วนะคะ
ทำไมแม่ปิ้นปิ้นเพื่ออะไร
แม่ไม่ปิ้นกันไหนคะแม่ไม่ปิ้นค่ะ
ทำไมยังอะไรมันเยอะปิ้นปิ้นให้แม่อะไรนี่เลย ไม่ทำตัวชาไหมวันนี้แม่จะปิ้นเพื่อนะ
โอเคแม่ไม่ปิ้น สวัสดีค่ะคุณวัชรินค่ะสวัสดีค่ะ
อันนั้นแม่ได้แม่บอกแม่เยี่ยวแม่คิดว่าวะเยี่ยวเปล่าวะ
น้องอิบน้องไม่ไปเอาฮีนะแม่ก่อนนะคะหินค่ะหินค่ะหินกลมๆไหม
นี่
โอเค ใส่ด้ามนะคะขอบคุณนะคะคุณพี่มีหัวตัดหัวตัดไม่มีค่ะพี่ ตายได้หัวน้องแก้วมานิดเดียวเองพี่ หัวตัดไม่มีเลยค่ะมีขนาดเดียวนะคะ9 นิ้วนะคะคุณพี่ คุณเรวฮิป ป้าป้านะคะสวัสดีค่ะ คุณพีรพงศ์สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะคะคุณพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะ ปุ๋ยยาเราก็ส่งนะคะคุณพี่มียาหมดมีทุกตัวนะคะคุณพี่
หินไม่นะ
มีเทพมีโซตัสมีหลายบริษัทนะคะ
หินนะ
เอา
หินนะ
บอกว่าหินเอาหินไหมอันนึงค่ะ
หินหน้าป่า
หินกลมๆหินใช่
หินหน้าป่านะแม่
ค่ะ คุณสราวุธสวัสดีค่ะ คุณถาพรสวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะพี่วันนี้เอาพระมาให้ดูนะคะ ใครจะรับนะคะวันนี้เปิดการมองเห็นด้วยนะคะเพราะว่า หยุดการไลฟ์มานานแล้วนะคะคุณพี่ ฝนตกโควิด หลายเรื่องหลายราวนะคะแชร์แล้วขอบคุณนะคะคุณวัชรินทร์ขอบคุณนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มานาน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 มากแล้วนะคะคุณพี่ วันนี้มาเปิดการมองเห็นของเฟซนะคะ ปุ๋ยยาปุ๋ยใส่ปาล์มใส่ยางใส่ทุเรียนใส่ผักเรามีครบนะคะ แต่ตอนนี้ปุ๋ยไอใส่นั่นไม่มีปุ๋ยใส่ไอ ใส่บอนสี
มันไม่มี
ขอบคุณนะคะคุณน้อง มนตรีนะคะมา
นี่เหรอ
จ้ะ
เปิดดูดิ
ขอบคุณนะคะ
แม่เนี่ย
หินคุณพี่
อย่าปิ้งปิ้ง
รับพร้อมพระ200นะคะ
อย่าปิ้งปิ้งเลย
ความละเอียด แบบนี้นะคะมันคือความพิเศษของหินตัวนี้คือมันรับจับง่ายนะคะคุณพี่ จับแบบนี้เลย คือถูง่ายรับเสียมรับจอบรับได้นะคะรับง่ายนะคะจับง่าย ไออันที่เป็นเหลี่ยมๆนู้มันจะ เวลารับเราต้องถูแบบนี้นะคะมันเสี่ยงในการมีดบาดนะคะแล้วก็พระบาดนะคะลูกค้าแล้วก็แบบนี้มันจะตับ มันจะถึงคมเร็วนะคะลูกค้า สวัสดีค่ะ โอ้ย คันจมูกนะคะลูกค้า ลูกค้าคะใครอยากดูอะไรแจ้งได้เลยนะจ๊ะ ทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งพระพี่มีครบจ้ะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เรามาขายพระในโรงยานะคะ วัชระสวัสดีค่ะ คนเรานะคะต้องหาลู่ทางในการอยู่รอดนะคะช่วงนี้นะคะ ลำบากมากเลยค่ะลูกค้า ค่ารถค่าบ้านค่าเช ค่าหลายค่าเหลือเกิน โชคดีหน่อยช่วงนี้ ลูกไม่ไปโรงเรียนนะคะ คุณสันทัศน์ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีที่เข้ามารับชมนะคะลูกค้า วันนี้แม่ค้าขายหมดนะจ๊ะ ลูกค้าชุมพรเยอะนะคะช่วงนี้นะคะใครจะรับยานะคะรับยารับปุ๋ยแจ้งได้เลยนะคะลูกค้าในสุรานี่ จะส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ ใครจะรับนะคะลูกค้านี่พระของเราเพิ่งมาเมื่อวาน เอามาให้ดูความยาวด้าม90 เซนจ้ะ
ไอแม่
วันนี้ คุณมนทิพย์สวัสดีค่ะคุณมนทิพย์สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้แม่ค้าขอ
แม่บิน
จบไลฟ์ก่อนนะคะเพราะว่ามืดฝน อย่างรุนแรงลูกค้าเพราะว่าพายุเข้านะคะลูกค้า สุราตอนนี้พายุเข้านะคะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ แม่ค้าขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะท่านใดจะรับพระรับยาทักทาง
คนที่
แชทได้เลยนะคะลูกค้าคุณถาวรขอบคุณนะคะคุณถาวรรับพระของน้องไปสักเล่มไหมจ๊ะคุณพี่ทัก
นี่แม่
inbox แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ ปุ๋ยไททอมโอ้ย
แม่
น้ำท่อมเราไม่มีขายนะคะลูกค้า
แม่
<laughs> ไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แม่